สวัสดีครับ สมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วนะครับเนาะ สโลแกนเฮาคือเก่าครับเลี้ยง3เดือนกิน3นาทีว่าซั่นนะ ก็มาให้พี่น้องเบิ่งว่าตอนนี้เฮายังสู้อยู่ครับสู้อยู่ อย่าฟ้าวถอยเด้อพี่น้องเด้อ ได้เบิ่งครับเนี่ย ว่าหนูเฮาไปไสมาไสฮอดไสละซุมื้อนี้ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ มันก็มีอันนี้สุดนี่มันก็มี ออก คอกละบ่กี่ตัวครับ5-6ตัว มันออกซ้อนกันครับต่อคนละแม่ ก็คือว่าพี่น้องที่เริ่มเลี้ยงใหม่ก็บ่ต้องย้านนะครับว่าหนูออกบ่ออกถึงเวลาออกเองครับ สันอกหัวหารอุดมสมบูรณ์ มันก็ถึงเวลามันก็ออกเองครับประมาณ4เดือน ท่านเลี้ยงให้ดีก็3เดือนกว่า ก็ออกนะครับเนาะ ก็คือปัญหาตอนนี้คือว่า คน เซาเลี้ยงครับเซาเลี้ยงหลายครับตอนนี้ เป็นหยังคือว่าครับ ขายบ่ได้แน่ ก็คำว่าขายบ่ได้นี่ พี่น้องอาจสิบ่ทันได้ขายนะครับพี่น้อง มันก็มีส่วนหลายอย่างหลายแนว ไอ้เรื่องลูกดกลูกหยังนั่นครับบ่ต้องพี่น้องบ่ต้องย้านครับ ย้านแต่มันออกมาหลายๆแล้วก็พี่น้องที่ขยายบ่ทัน เลี้ยงบ่ได้ ก็คือว่า ท่านเริ่มเลี้ยงใหม่เนี่ยก็ต้องศึกษาครับศึกษาเบิ่งดีๆกันว่าเป็นจังไดมาจั่งใด ทางผมนี่ก็30บ่อเนี่ยก็ยังผมก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับบ่น่าหลายกว่านี้นะครับเนาะเป็นหยังคือว่าที่มันจำกัดครับ ที่มันจำกัดเฮาก็เลี้ยงแค่นี้ เดี๋ยวก็ให้เบิ่งหลายๆบ่อครับ พี่น้องบ่ต้องย้านนะครับว่าสายนั้นสายนี้ลูกหลายลูกน้อยบ่ต้องย้านครับ คือกันเบิดนะครับเนาะ บ่ต้องไปตื่นเต้น ย้านแต่ว่าออกหลายออกแล้วก็ พี่น้อง บ่ได้ครับนี่ อันนี้ก็นี่ครับเนี่ยเบิ่งง่ายๆเลยเนี่ย เพราะว่าก็ต้องใส่ไฟซอยครับเนาะ ให้ฟังนี่คือกันครับนี่ได้เบิ่งครับ นี่ครับ ลูกครับประมาณเป็น10ครับ กำลังใหญ่เลย5 6 12 13ตัวครับ อาจสิมวยละ6ไปละ7นี่ประมาณนี้นะครับนะบอยว่าสิว่าโอ้ จริงๆเนี่ยผมก็อยากให้ทายเบิ่งตอนแดงๆนะครับเนาะ เพราะว่าแดงๆนี่ก็ บ่แน่ใจว่ามันสิดีบ่นะครับเนาะ <laughs> แล้วก็สิพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับนี่ มีหลายสุดหลายแนวครับ หนูกำลังสิ2 เดือนครึ่งก็มีครับนี่ ความสวยงามบ่ต้องคุยกันครับแจม ก็มีหลายรุ่นหลายอย่างครับมันต้องศึกษาให้ดีๆ ตลาดในหมู่บ้านเฮาเป็นบ่ นี่ผมก็มีเวลากับอาทิตย์ละเทื่อครับอบขายในหมู่บ้าน7 8 9 โต10 โตว่านไป เพื่อให้ได้ค่าหัวอาหารเฮา ตอนนี้ก็เงียบเงียบหลายเติบครับ เพราะว่า อาจจะเศรษฐกิจบ่ดีแน่หรือหยังแน่ครับพี่น้องบ่ต้องไปตื่นเต้นนะครับ เพราะว่ามันบ่ได้เกี่ยวกับ นั่นแหละครับบ่ได้เกี่ยวกับนั่นแหละเกี่ยวกับตัวเฮาครับสิเฮ็ดเอาแนวใดให้มันอยู่รอด นายกบ่ได้แต่งตั้งก็แล้วแต่เพิ่นนะครับนายกคนใดมาก็คือว่าคือกันล่ะครับสันเฮาบ่ซอยตัวของ บ่ว่ารัฐบาลก็บ่ได้ว่าซอยเฮานะครับเป็นภาพรวม ก็สังเกตบ่ครับ ช่วงเศรษฐกิจบ่ดีโควิดนี่หยังนี่ก็ คนรวยก็ขึ้นกันหลายๆครับบ่แม่นว่าสิว่าเศรษฐกิจบ่ดีครับ คนเขามีเงินมีทองก็บ่อึด แล่นรถป้ายแดงไปหยังเต็ม เขาต้องคิดจังซี่ครับ บ่ต้องว่าโอ้ยผู้นั้นผู้นี้นะครับผู้ใดเป็นคือเก่าล่ะรัฐบาลเฮา <laughs> แต่ว่าโตเฮาสิเอาให้รอดบ่ในครอบครัวเฮา หาวิธีครับหาวิธี เฮ็ดจังไดก็ได้ครับให้เฮาอยู่รอด บ่ต้องโทษนั่นโทษนี่นะครับโทษเศรษฐกิจบ่ดีค่าไฟขึ้นค่าน้ำขึ้น เฮาต้องคิดว่า ถ้าเฮาเอาตัวรอดอิหยังก็บ่ได้มากล้าเฮ็ดเฮาดอกครับ เอ้าค่าไฟแพงก็สร้างแต่เฮามีเงินจ่ายครับ <laughs> ค่าใช้จ่ายเฮา มีรายได้มันก็บ่ได้ตื่นเต้น ท้อได้ครับห้ามถอยเข้ามาเนาะ บางคนเมื่อยๆกับท้อทุกคนนะครับ คือการเลี้ยงหนูเนี่ยครับ ถ้าคนบ่ศึกษาดีก็ เรียบร้อยครับ จบ เป็นหยังคือจบผมบ่ครับ ก็คือว่ามันมีการตลาดเพราะหนูมันออกบอลออก2-3ตัวครับ ออกเป็น10เป็น8ตัว6ตัว เพราะนมมันมี12เต่านะครับเนาะ มันว่าสิออกตัวเดียวคืองัวคือควายของเราเนาะ เวลามันออกมาออกหลายครับออกหลายจนสิรับบ่ไหวก็มี ถ้าเฮาบ่ออกเฮาบ่ค้าขายเฮาบ่เฮ็ดตลาดในหมู่บ้าน การเลี้ยงบ่ยากครับ มันอยู่ที่การตลาด เลี้ยงน้อยๆแม่นครับถ้าเลี้ยงหลายขึ้นมาแล้วการตลาดบ่ได้ก็ จบเกมเด้ เป็นอย่างผมบอกครับ เอ้าถ้าเลี้ยงหลายๆบ่มีคนมาซื้อหรือว่าเฮามีตลาดรองรับ บ่ได้ขายหนูแล้วก็หัวอาหารครับมันกินซุมื้อหนูเฮามันกินซุมื้อ ต้องคิดข้อนี้นำ บางคนก็โอ้เลี้ยงครับเลี้ยงเลยเลี้ยงเลยท่านเดี๋ยวแย่ตลาดพี่น้องเฮาจะไปเบิ่งตลาดในบ้านเฮาก่อน นะครับเนาะ การนี้ผมก็บ่ให้ถึงไงจนเกินไปครับผมก็โพสต์ขายในกลุ่มในหยัง บ่ทันมีเครือข่ายดอกครับ ก็คือว่าเอาขายในหมู่บ้าน อาทิตย์ละ เทื่อจังซี่นะเนาะอาทิตย์หนึงก็ขายเทื่อนึง อบโอ่ง มีหนูสดเฮาก็มี แพ็คมีซีนไว้ถ้ารอครับ เพิ่นขาย มื้อใดอยากกินก็อบครับอบกิน ย่างกิน หรือว่าขัวหรือว่าอ่อมก็ได้ครับ เพราะว่าอันนี้คือว่าท่าน เฮ็ดได้ดีมันก็ ไปรอดครับไปรอด ก็คือ กินแล้วหมดไปยังไงก็อยู่รอดนะครับเนาะท่านเฮ็ดให้มันดีนะ คือการละครับการแข่งขันมันก็หลาย ผู้ใดบ่แข็งอีหลีมันก็ต้องแพ้ไป ผู้ใดเขายืนได้เขาก็สู้ต่อครับ สู้เพื่ออนาคต สู้เพื่อวันข้างหน้าเพื่อเฮา ถึงยังได้มีของกินครับ เฮาก็เอากินในบ้านมันก็ได้ ในกรณีที่ว่าเฮาไปบ่ได้ครับขายบ่ได้กินในบ้านในขายแน่หัวอาหารแน่ก็ซอยกันไป ซอยจุนเจือในครอบครัวไป บ่แม่นว่าสิเอาแต่เงินมาใส่บ่มีแนวบ่มีรายได้เลยมันก็บ่แม่นนะครับเนาะ ส่วนมากคนสิ เซาเลี้ยงคือว่าจกเงินมาซื้อหัวอาหาร ซื้อไปซื้อมาก็บ่ไหว ก็เลยเรียบร้อยนะครับเนาะ <laughs> อันนี้ก็2 เดือนกว่าครับ มีแต่หนูนุ่มๆเลย เดี๋ยวสิเบิ่งอีกชุดหนึ่งครับที่ว่าพร้อม เฮ็ด ขัวเฮ็ดกับแกล้มครับเนาะ มีเป็นรุ่นครับ นี่ครับรุ่นนี้ รุ่นนี้คือ พร้อมนะครับพร้อมที่เป็นกับข้าวและ กับเหล้า <laughs> อันนี้ก็3 เดือนเกือบ4 เดือนครับ นี่ก็บ่มีหลายก็มาบอกสู่กันฟังครับเฮา คนเฮาบ่สู้ก็คือบ่แม่นครับ ท้อได้แต่ห้ามถอยนะครับเนาะต้องสู้ต้องดิ้นรนต่อไป ถึงเศรษฐกิจสิเป็นจั่งใดผู้ใดสิเป็นนายกก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ แต่ว่าเฮาต้องกินต้องใช้เฮาต้องเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้ ในครอบครัวเฮาอยู่รอด เพราะครับคนเฮามันก็บ่แม่นว่าสิ ง่ายๆครับบางคนก็มีพร้อมมีทุกอย่าง อันนี้ก็หญ้าหลังบ้านนะครับเนาะ ก็มาเว้ากันม่วนๆหัวๆครับไปเครียดครับเครียดหลายเดี๋ยวเฒ่า <laughs> สันมักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อสมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วสวัสดีครับ